ดกดกเด้อจ้าพี่น้อง นี่สาวบ้านโคกกินบ่เบิดสาวบ้านโคกแช่แข็งเด้อจ้าพี่น้อง ได้กินไว้โดนจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกับสาวบ้านโคกอีกแล้วจ้า มื้อนี้สาวบ้านโคกพาเข้าสวนคือเก่าจ้า มื้อนี้สาวบ้านโคกพาพี่น้องมาเก็บพริกของสาวบ้านโคกเด้อจ้า เพราะว่าจะเต็มต้นเบิดแล้วจ้า คือแดงนะจ้า แล้วก็ อุ๊ย หล่น แล้วก็ครั้งที่แล้วสาวบ้านโคกพาตกแต่งต้นเพิ่นนะจ้า คือว่าเด็ดใบออกนะจ้า ตอนนี้แตกยอดออกแล้วจ้า จ้าพี่น้องจำได้บ่จ้าที่สาวบ้านโคกลงคลิปตกแต่งต้นเพิ่นนะจ้า ทีนี้ว่าผลเพิ่นกำลังแดงแล้วจ้า สาวบ้านโคกก็ต้องเก็บแล้ว แล้วก็เห็นบ่จ้า ดอกเริ่มออกมาอีกแล้วจ้า แล้วก็นั่นก็ต้นใหญ่จ้า นี่นั่นพริกจินดาเด้อจ้า ปีนี้จะได้หันเก็บบ่นะจ้า เพราะว่าผลเพิ่นยังบ่เป็นนะ ยังบ่เป็นเม็ดเทื่อนะจ้าพี่น้อง เป็นดอกนะจ้า แล้วก็ผลเพิ่นก็เป็นแค่หน่วยเดียวนั่นจ้า เพราะว่าสาวบ้านโคกปลูกช้านะจ้า เพาะเมล็ดเพิ่นช้านะจ้า แต่ว่าก็ขอหวังว่าให้ได้เก็บนะจ้า แต่ต้นนี้นั่นได้กินอยู่จ้า ต้นนี้นะพี่น้อง เบิ่ง เห็นบ่จ้า ดกจ้า ต้นนี้ดกจ้า ถ้าสังเกตเบิ่งดีๆนั่น ดกเด้อจ้า ลูกหลาย แล้วก็จำได้บ่จ้าที่ว่าสาวบ้านโคกลงคลิปให้เบิ่ง ผักบุ้งที่สาวบ้านโคกบอกว่าตัดไปให้ลูกค้านะจ้า แล้วมาเบิ่งอีกนะจ้า กำลังขึ้นจ้าพี่น้อง มะเขือเทศจ้าพี่น้อง สาวบ้านโคกต้องเก็บแล้วเด้อจ้า สดๆ มะเขือเทศสดๆจ้าพี่น้อง แล้วก็ฝั่งนู้นก็มีจ้า อันนี้ก็อีกพุ่มหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง ต้นทางไหนพุ้นนะจ้า มาจ้า ก่อนอื่นเฮาก็เก็บพริกกันเลยจ้า กะต่าคู่ใจสาวบ้านโคก สาวบ้านโคกบ่ได้เข้าสวนสองมื้อแล้วเด้อจ้าพี่น้อง อากาศบ่ดีนะจ้า อย่างสาวบ้านโคกยังบ่ได้ทำความสะอาดสวนเทื่อเด้อจ้าพี่น้อง ฮกคือเก่าจ้า เพราะว่าฝนตก หญ้าขึ้นอีกแล้ว อุปกรณ์สาวบ้านโคกเก็บ <laughs> ย่านมือแซ่บจ้ะพี่น้อง สบายกันสุผู้สุคนบ่จ้า ช่วงนี้สาวบ้านโคกบ่ค่อยได้ลงคลิปเด้อจ้าพี่น้องสาวบ้านโคกยุ่งๆนะจ้า คือว่าจ้างเพิ่นมาเฮ็ดห้องน้ำถึงเฮียนนะจ้าพี่น้อง คันว่าจะเสร็จแล้วก็บ่แม่นนะจ้า เพราะว่าเพิ่นยังบ่ติดกระจกให้เที่ยแต่ว่า เพิ่นไปแล้ว <laughs> จ้างก็แพงแต่บ่เสร็จงานเบิ่งจ้าพี่น้องมักพริกสาวบ้านโคกอุ้ย กินกับแหนมเนาะพี่น้องเนาะกัดแบบว่า คำละเม็ดคำละเม็ดจังซี่นะ ถึงอีไส้กันไก่ถึงอีไส้มือ คันบ่ใส่กันไก่นี่ย่านหางเพิ่นกิ่งเพิ่นหัก ง่ายๆเด้อจ้ะพี่น้อง ยอดมันอดไปศูนย์ก็หักเบิดพี่น้อง ขออภัยเสียงดังเสียงเครื่องบินนะจ๊ะพี่น้อง แอร์บัสบ่ไกลจักปานใดจ้า เวลาเครื่องบินขึ้นจากแอร์บัสก็ได้ยินนะจ๊ะ ค่ะ ดอกหล่นหมดแล้วพี่น้อง จักอีเก็บมันได้จงคอยหมั่นเนาะ <laughs> ย่านแต่งาเพิ่นหักมันแหม ผักบุ้งนั้นขึ้นจนชาบนโคกินจนเบื่อแล้วจ้ะพี่น้อง ผักแพ้วก็กินบ่ทันเด้อจ้ะพี่น้อง แม่ค้าบอกว่า แพ็คให้แน่ว่าซั่น แต่ว่า สาวบ้านโคกบ่มีเครื่องแพ็คนะจ้ะพี่น้องก็เลยว่าบ่ได้ขาย ที่จริงนี้ผักในสวนสาวบ้านโคกนี้แบ่งปัน หมู่กินก็ได้เด้อจ้า สาวบ้านโคกก็ บ่ได้ให้เบิดซุคนนะจ้าคันให้ก็ให้พร้อมกันนี้ก็บ่ได้นะจ้า ก็ให้เทียละคนสองคนอย่างนี้นะ แต่ว่าถ้าแบ่ง ถ้าจะให้แต่หมู่กิน ก็บ่มีรายได้นะจ้าพี่น้องแม่นบ่ แต่ถ้าสาวบ้านโคกอันเก็บเม็ดแดงออกมาก็เหลือหลายคือเก่านะจ้าพี่น้อง มากก็เหลือหลายคือเก่านะจ้ะ นี่ก็เหลือตั้งหลายมากเที่ยวน่ะ นี่ยังเต็มต้นอยู่คือเก่า อันนี้พี่น้อง จ้ะ หลายอยู่เด้อหลายอยู่เด้อ
หลายอยู่เด้อ
หอมพร้อม พริกสดๆจากต้น ตอนแรกว่าสาวบ้านโคกจะหยุดเฮ็ดคลิปนะจ้าพี่น้อง คันอีหยุดก็ดีโตน FC นะจ้าพี่น้อง สาวบ้านโคกก็มี FC อยู่เด้ <laughs> แต่ว่าบ่หลายนะจ้า ถ้าอีหยุดก็ดีโตนเพิ่นนะ เพิ่นก็อยากฮู้ว่าเฮาอยู่ต่างประเทศเป็นจั่งใดนะจ้าพี่น้อง ก็เลยว่าบ่หยุดนะจ้า โอ้ นี่ นี่ พุ้น โอ้โห เสียดายออกมาเบิ่งแล้ว <laughs> สาวบ้านโคกดึง เพิ่นกรอบเด้อจ้าพี่น้องเบิ่ง แต่ว่ากัดแล้วกรุบๆๆเลยนะพี่น้อง แต่ว่าเผ็ดสุดยอดเด้อจ้า เผ็ดเผ็ด สาวบ้านโคกซิมตอนแรก สาวบ้านโคกคิดว่าเม็ดน้อยๆเพิ่นบ่เผ็ดนะจ้าพี่น้อง โอ้โห น้อง โอ้โห น้อง โอ้โห ควันออกหูจ้า ทันทีเลย เผ็ดเลยบัดนี้นะ ขนาดเม็ดเขียวยังเผ็ดเลยจ้านี่นะ อันนี้นั่นเป็นพริกที่สาวบ้านโคกอัน ซื้อเมล็ดจากทางพี้เด้อจ้าพี่น้อง สาวบ้านโคกจำบ่ได้แล้วว่าเพิ่นเอิ้นพริกหยัง แต่ว่าสาวบ้านโคกจะเอาไว้เมล็ดไว้ปลูกปีหน้าอยู่จ้าพี่น้อง มีลูกค้าเหมาแมงลักจ้าพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นให้สาวบ้านโคกอันแพ็คเป็นกำให้แน่ว่าซั่น สาวบ้านโคกบ่มีแนวแพ็คจ้า สาวบ้านโคกต้องซื้อแนวแพ็ค แต่ว่าแนวแพ็คมันก็แพงนะนะ ก็เลยบอกเพิ่นไปว่าสาวบ้านโคกบ่ขาย <laughs> สาวบ้านโคกบ่มีแนวแพ็คพี่น้อง แพงจ้าแนวแพ็ค แล้วเฮาก็ต้องไปซื้อถุงอีกนะจ้า ถุงแพ็คนะ คาดมานำอีกแล้ว ยอดใหม่กำลังขึ้นนะเบิ่ง พูดได้แค่นี้แล้วจ้าพี่น้อง แดงๆ จะหลายอยู่จ้า บัดนี้สาวบ้านโคกจะพาเก็บมะเขือเทศเด้อจ้าพี่น้อง มีฮอดอันแมลงปอเด้อจ้าพี่น้อง ของนี้อันหน่วยเขียวต้นยอดก็มีจ้าพี่น้อง แล้วสาวบ้านโคกบ่เก็บจ้า แค่บ่ถึง แขนสั้นจ้ะ <laughs> แขนสั้น พี่น้อง ได้จ้ะ พี่น้องได้สาวบ้านโคกให้เบิ่งมะละของสาวบ้านโคกเด้อจ้า พี่น้องจำได้บ่จ้ามะละสาวบ้านโคกที่ให้เบิ่งตอนเพิ่นออกลูกนะจ้า เป็นหน่วยนะจ้าพี่น้อง ตอนนี้สาวบ้านโคกบ่ได้เข้าสวนสองมื้อ เพิ่นแตกจ้ะพี่น้อง เพิ่นสุกแล้วเพิ่นแตกทันทีนะจ้ะ แล้วบัดนี้ เมล็ดเพิ่นไปได้เบิดพี่น้อง <laughs> สาวบ้านโคกก็บ่ค่อยรู้เรื่องปานใด เพิ่นมีเมล็ดซะบ่ล่ะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็คือว่าบ่เห็นมีเมล็ด สาวบ้านโคกว่าจะเอาไว้เฮ็ดพันธุ์นะจ้ะ คือว่าบ่มีเมล็ด บ่มีเมล็ดจ้ะพี่น้อง โอ้ นี่เด้พี่น้องเหรอ อุ๊ย มดเพิ่นมาเจาะเนาะจ้ะ ผึ้งเพิ่นเข้ามาแล้วผึ้งเพิ่นอันออกไปบ่ได้จ้ะพี่น้อง เพราะว่าหาทางออกบ่ได้ ฮ้อนนะจ้ะในนี้นะ เพิ่นก็เลยตาย อุ้ย พี่น้องเป็นไห้ว่าเราได้ 3 เม็ด <laughs> มะละสาวบ้านโคกมอม เดี๋ยวอันนี้จะเป็นสามต้นของปีหน้าเด้อจ้าพี่น้อง มาลุ้นกันเด้อจ้า เดี๋ยวเวลาพอแล้วสาวบ้านโคกจะบอก <laughs> เอาเก็บมะเขือเทศกันต่อจ้าพี่น้อง ย้ายมาฝั่งพี้บัดนี้นะ เพิ่นขาดป่าจ้าพี่น้อง พี่น้องแขนมันเพิกโคก <laughs> แขนมันโคกบ่ถึง แขนสั้นแหม อันใดอีกว่าถึง เพิ่นแตกนี่นะจ้ะ เพราะว่าสุกเต็มที่แล้ว อ่ะ พอแล้ว อุ๊ย เบิ่งมะพริกกับมะเขือเทศของสาวบ้านโคก เดี๋ยวสาวบ้านโคกจะแยกมะเขือเทศกับมะพริกให้เบิ่งเด้อจ้า พี่น้อง มะพริกกับมะเขือเทศจ้าพี่น้อง นี่สาวบ้านโคก แซ่บเด้อจ้า แซ่บ กินเล่นได้เลยจ้ะเนี่ยพี่น้อง อันนี้บ่กล้าจ้ะ <laughs> เพิ่นเผ็ดเพิ่นเผ็ด มาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พอส่ำนี้นะจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมของสาวบ้านโคกด้วยจ้า แล้วมื้อหน้าเรามาพบกันใหม่ด้วยจ้า สวัสดีและขอบคุณค่ะ